ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนยักษ์ใหญ่ใจดี
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ
ตาต้าตีตี้โตโต้อยู่ในบ้านหรือเปล่า
พวกเราอยู่ข้างบ้าน
เดินมาหาพวกเราสินูนุก
มาเร็วๆเรามีเพื่อนจะแนะนำให้รู้จักด้วย
มีเพื่อนจะแนะนำเหรอ เว้ยตัวอะไรเนี่ย
ฉันคือยักษ์ใหญ่ ฉันมีคอยาว หากินตอนเช้า ไม่ทำร้ายใคร กินพืชใบเขียว อยู่บนยอดไม้ ใครอยากไปไหน ฉันพาไปส่ง
อย่าเข้ามาใกล้นะไม่งั้นแกเจอขวานบินเจ็บตัวแน่ๆ
ใจเย็นๆนูนุกนี่คือเพื่อนใหม่ของเราชื่อว่าบรอนโต้
บรอนโต้เป็นไดโนกินพืชไม่ทำร้ายนายหรอก
บรอนโต้ใจดีให้เราขี่หลังด้วย
พวกนายไปเจอบรอนโต้ได้ยังไงเนี่ย
บรอนโต้เดินหลงมาที่หลังบ้านเราก็เลยได้รู้จักกัน
นายอยากไปเที่ยวกับเราไหมนูนุกถ้าอยากไปก็ขึ้นมาเลย
อยากสิ
บรอนโต้เดินได้นุ่มนวลมาก
ใช่เราอยู่บนหลังเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยว่าบรอนโต้กำลังเดิน
บรอนโต้จะพาเราไปไหนหรอ
พาไปดูที่ที่ฉันชอบไปหากินน่ะอยากไปไหม
อยากไปสิ
หรือถ้าพวกนายอยากไปที่อื่นก็บอกได้นะ
ไม่หรอกไปดูที่ที่นายหากินเป็นประจำดีกว่า
งั้นฉันจะเร่งความเร็วขึ้นนะจะได้ไปถึงเร็วๆ
เอาเลยบรอนโต้
อืมเหมือนได้เดินดูวิวทิวทัศน์ในมุมสูง
ดูทุ่งหญ้าข้างหน้าสิพวกเราดอกไม้เริ่มออกดอกแล้ว
อากาศก็อุ่นสบายด้วย
ตาต้าชอบเวลาที่ดอกไม้ออกดอกเต็มทุ่ง
โอ้ยภูเขาไฟระเบิดอีกแล้วรีบเดินเถอะบรอนโต้
เหนื่อยแล้วใช่ไหมบรอนโต
งั้นเราลงกันก่อนไหม บรอนโตจะได้พัก
อย่าลงนะมีอันตรายอยู่ข้างหน้า
เว้ยลาวาไหลขวางทางเราอยู่ข้างหน้า
มีทางอ้อมไปไหมบรอนโต
แถวนี้เป็นภูเขาสูงมีทางนี้ทางเดียวที่เป็นทางราบ
เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆเราจะทำสะพานข้ามไปแถวนี้มีตอไม้ที่ตายซากอยู่หลายตอน่าจะตัดมาทำสะพานได้
ฉันจะใช้ขวานบินช่วยตัดตอไม้ให้
ได้สะพานแล้ว รีบข้ามไปเร็วบรอนโต
ถึงแล้วป่าที่ฉันหากินเป็นประจำ
การได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนจะช่วยให้เราได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันและยังช่วยพัฒนาทักษะอื่นๆด้วยนะครับ